สวัสดีชาวดีเลอร์ทุกคนด้วยนะครับรายการเล่นเกมในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมฟีฟ่ายี่สิบเอ็ดหมดอัตติเมตทีมใน E p ีที่3นะครับซึ่งก็บอกเลยเลยครับว่ายังไม่พกกับคำว่าชัยชนะผมนะจะเรียกว่าชัยชนะเสร็จเรียกว่าแท้จิิงๆตู่ไม่ได้เลยผมนะจริงๆไม่น่าเลยสัตว์ลูกผมนะในช่วงออสองอีพีที่ผ่านมานะครับผมนะและนี่ก็คือทีมของผมนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าใช้เวลาฟาร์ นานพอสมควรผมนะกว่าจะได้ทีมนี้มาผมนะเรียกได้ว,ว่าเป็นทีมเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีผมนะโดยจํานวนเงินที่จ่ายไปก็ถือว่าไม่ได้แพงมากผมนะเล่นประมาณสักสิกว่าตาอย่างเงี้ยก็ก็คิดว่าก็ได้แบบ f ู้ l l t e แล้วผมนะแล้วผมก็พอใจกับทีมนี้ผมนะซึ่งเป้าหมายอีที่สาผมนะคือผมต้องการที่จะแบบว่าชนะผมนะต้องการที่จะชนะให้ได้ผมนะเนื่องจากว่า แ,แพ้มา2เกมติดแล้วผมนะซึ่งตอนนี้จะเอาให้ได้ผนะโอเคผมเพื่อไม่การเสียเวลาผมนะเราไปเลิมกันเลยผมนะ Let's go มา6คูค่ต่อสูอ้ในวันนี้โอ้ทีมเขาก็ค่อนข้างใช้ได้ผนะเป็นทีมหลีกสเปซส,ส่วนใหญ่ผมนะแต่ว่ามันมีมีแมนยูมาแซ่ผมนะอาริเตเลสผมนะแต่ก็ถือว่าสูสีผมนพอได้พอได้อยู่พอมีลุ้นผมนะว่าจะชนะได้ผนะ Home. well it was a tough result last time out wasn't it? Obviously losing that game, they need to bounce back today if they want to get placed in one of the higher divisions. They expect them to come out of the blocks really quickly, put their opponents under real pressure. This is how it looks for the home side. Kepa begins in goal, Davidson Sanchez starts alongside Victor Lindelof in central defense and for striking inspiration they're relying on Rodrigo. <coughs> เฮ้ยแม่งเฮ้ยติดโอเคได้อยู่ผมโอเ้โอเขียวฝ่าโล่งฮะโอ้โหลำห,หน้าก่อน ผมจ่ายช้าไปให้ผมเลยเมื่อกี้โอเคโอ้ตบเบียกแย่ไหมวะโอเคดักสวยฟัาดเบรกจ่ายผมเลยอมที่บอลไม่ติดผมโอเลยสวยอยู่ ขีดใจมันดันกว้าผมนะโอ้โหี่โดนแย่งผมนะโอ้โห,โโห,โโห,โโหติดผมน่าจะคิดสันิดนึงผมนะไม่น่ารีบกดไปเลย โอ้หลุดมาโคตรง่ายผมนะเฮ้ยโอ้โหที่หลุดมาง่ายผมนะสี่ตัวผมหลุดหลุดหมด,ดเลยผมนะโอไม่เอ้ยโดน,นแต่ว่าที่ยไม่ได้ โอ้ยังได้อยู่นะโอ้หเลได้ยอยู่อ๋อเริ่มบีบเร็วหมุ่มนะผมรู้สึกตายหมุ่มนะเคได้ยอยู่ <S <S อ้าวแพ้สวนนียครับเค okay, สวยโอ้โห oh. oh. ไปโดนไห้หงมนะโอ้โหทำไมมันหลุดมาอย่างนั้นวะโอเคโอ้โหเก็ป้า อี๋ทำไมเบสโฟงม,มันหลุดง่ายจังวะแบบมันแทงมาแบบง่าแยบบแบบแบบเอ้ะเฮ้ยเฮ้ยยอมฮะเฮ้ยโอ้แบบเมื่อกี้ผมจะจ่ายก่อนนะผมจะโดนสกิทก่อนนะฮะ แล้วก็จ่ายพลาดเองอกอก่าจะให้กูได้ยิงนะไอ้สัตว์เอาหัวข้ามากันโอ้ยจ่ายให้มันอโอ้โหลุดมาอย่างงี้โอ้ยเหี้ยผมโคตรหงิดเลยครับเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เจ็บแม่ องกา้าผมไม่ผ่านหกนะโอ้โ <sighs> หโคตรปวดร้อนเยเมนะื่อกี้แบบแอปโฟผมมันหลุดง่ายมากเมนะื่อกีออววอนะ้อ่ะตอนนี้ผมเริ่มร้อนนะผมนะอุ่นๆอุ่นๆผมนะไปเลย ไม่น่าเลยผมนะน่าจะทำได้ดีกว่านี้ผมนะสูญยุทธงเรียบร้อยได้ทีผมนะดีเสมอหนึ่งหนึ่งผมนะ โรดิโก้ยิงเข้าไปให้ผมนะปลล็อกประตูแรกได้ให้ผมนะโอ้โหนะสวยครับโดนไหมผมนะทันผมนะโอเดนเล่นได้้ผมนะยิงไปเลยโอ้โห ติดอุปบัติโหหือหยุดไม่ดีโหไอ้ไม่ไม่ตะเคินวะอันนี้ยโอ้ยยับเลยโหนะฮ้ยโอ้จุดโทษอันนี้ยผมเมื่อกี้ผมพลาดโหวะเมื่อกี้ผมถึอว่าจะแย่งบอลได้ผมมันกลายว่ามัน เนมันไปบางไปบังผู้ต่อสู้ผมนะซ้ายผมนะโอ้โหตรงกลางจ็ตแม่หนักเลยผมงนผะตอนนี้ทีฝ่ายเหมือนขอพอให้ผมนะอาจจะเปลี่ยนแผนนะผมว่าตอนนี้สำรองผมนะก็ พอต้าอยู่นะคงสึกว่านาวิเกตา้าอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ผมนะแต่ว่าผมจะเก็บไว้ก่อนนะเอาไว้แก้เล่นไปสแปมหนึง่งยวค่อยแก้ก็ได้ผม,นะผมเสียดายมากเลยนะแบบจุดโทษผมน่าจะทำทีดีกว่านี้ผมนะ Ah, the, right? the, the, the hosts have had the lion's share of possession but they have to create more they have to be more positive. so we have the keeper much more straightforward for oh, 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 the keeper this time but previously he had work to do well double bubble gets the ball in the end but the first save he makes absolutely brilliant Carrasco, hey, you're well, the perfect position yeah. to read it. Donnie van de Beek Nabi Keita hey. and Rodrigo has it. I'll show how Felix played his part in the first half. Lee, how about your so assessment of his performance? Oh, he's a man. I'm on. My head. Creates it and you'll know the way home. Navigator. Plenty of forward momentum here, but can they produce? Oh, breathing a sigh of relief for one. Williams. Carrasco. He. อี๋ทำให้ผมมึงโอ้โหโดนสามอันเนี่ยโอ้สาวช่วยไหมผมนะโอ้หอกเสียผมนะจังนี้ <a> สวยจังสวยหูมไหม ยิ่งเรียบร้อยโลเซียโซ่สองสอง,สองครับสายเปลี่ยนตัวผมนะตอนนี้โลเซียโซ่เหมือนจะเหอน,อนื่อยนะผมนะแต่ผมเอาโลเซียโซ่ขอผมนะผมเอาผม,ผมขอเป็นชาก,กิลี่ได้กันผมนะเอามาเล่นวิฟิวแทนผมนะ เขียนจะไม่จบผมนะคราวน,นี้ผมต้องมีสติผมนะอย่าพลาดง่ายๆผมนะโผล่โอ้ยอ,อะไรวนะ sẽ เสียง่ายอย่างวะเว้ยไอ้ครับ they say defenses are on top 3 2 ไม่ดีหัวแน,น่จอนนี้เขียมันพลาดหัวนะ Navigator Shabran s h a k i r h a i โอ้โหจากนีจะบนผาด้ <S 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 Carrasco Saul. now. โอเคได้อยู่ครับไปเลยเห็นช่องอแล้วโอ้โหทำไมผมกดจ่ายเลยหุ่มแล้วเมนะื่อกี้มันไม่จ่าย,นะายาให้ผมนะอาจจะรีแอคช้าไปหุ่มนะเฮ้ยวิ่งมาง่ายจังวะ It might be on for them. Oh, big chance! Must be! Brilliant save! He's Oh, no <hel tokenistic> oh -ho that's a good save. He's save. Donnie from the Now, counter-attacking possibilities here. Do they have the guile to open up the defense? ผมชอบผมโอ้ชาเกลลี่ชาเกลลี่ชาเกลลี่อีเฮียทำไมไม่โดนวะตัวมันจะสั้นไปโหนะมันเลยยิงไม่โดนสวยเยอะเกี่ยวิ่บหนักของมันโอ้โล้มจานเออ ข้างซ้ายเหรอไม่ค่อยหน่ข้างไหนของมอ๋อโอเคติดบล็อกผมนะยิงอะไรกันโอ้โหติดบล็อกผมไหม case of just five minutes left. Mm -hmm. oh, well, visionary passing. Oh, how many Well, he kept his team in the game. Simple as that. Oh. Need to get Lop. Here. Lop. Okay. Here's Carrasco. เฮอมัอนตั้งใจถั่อโอเคเซฟได้หูนะทิ้วโหนะโอโอโหจายมาหมดแล้วนะโอ้ oh. เสียดายเขาหุกนะผม ยังเล่นได้ไม่ดีพอนะคือทีมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคไ้วยผมนะแต่ว่ายังเกลือดเกณฑ์รับผมนะผมอาจจะเล่นไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็นักเตะอาจจะยังเก่งไม่พอผมว่านะคือแต่ผมเสียดายมาเลยนะเว้ยผมพีโอกาสหลายครั้งแล้วอะอุา่าแบบยิงคัมแบ็กมาได้ตั้งสองครั้งอนะแต่ว่าแพ้สุดท้ายแพ้อู่ดี เซ็งเซ็งเซ็งมากหผมนะโอเคครับเรามาเปิดแพ็กกันสักหน่อยหผมนะซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด18แพ็กนะฮะผมจะเปิดสัก5แพ็กก่อนหผมนะโอเคผมเปิดไปหผมนะแพ็กที่1นะ่ะแพ็กซิวเวอร์หล้ายๆผมนะอ๋อสกิปไปเลยผมนะแพ็กที่2อหผมนะ แต่ดูโรนแล้วก็ไม่น่าจะได้อะไรนะเพราะมันเป็นแพ็กซิเวอร์ผมนะโอเคผมนะฆ่าเบลอผมนะคนจีนู่นนะแพ็กที่3มโอเคผมแพ็กที่4ขอผมนะเป็นพีเมียมโกลแพ็กผมนะ ให้ผมนะโอ้ิเซ่ผมนะต่อไปผมแพ็กที่5ผมนะโกลเพเยอร์แพ็กผมนะแพ็กสุดท้ายสำหรับคลิปวันนี้ผมนะโอ้โมเซ่ผมนะโอ้ก็เรียกได้ว่าเปิดสกอร์ให้กับทีมตนเองได้แล้วผมนะแต่ ยังติดตรงที่ว่ายังไม่ชนะผมนะซึ่งแมตช์นี้ผมมีโอกาสที่ว่าจะชนะเขาได้ผมแต่ว่าผมพลาดเองผมนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาณที่นี้ผมนะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอของผมนะฮะก็ช่วยกดไลค์ผมนะช่วยกดไลค์ด้วยผมนะแล้วก็กด s u b s c r i b e ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ,ะในการทำคลิปต่อไปให้ผมนะสำหรับวันนี้ชาวดิเลอร์ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหลับวันนี้สวัสดีครับ